5 หัวข้อที่ทำให้ wrap ใสมีราคาตั้งแต่ 20,000 ยัน 200,000 ไปดูกันครับ สวัสดีครับ พบกับผมเตอร์จาก Wraptor Thailand อีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานจากคลิปฟิล์มเปลี่ยนสีนะครับว่ามีกี่ชนิด วันนี้ก็มีทางลูกเพจครับสอบถามเข้ามาว่าอยากได้ความรู้ของฟิล์มใสกันรอย Paint Protection Film ด้วยว่ามันมีอะไรบ้าง เพราะว่าช่วงเดือนนี้นะฮะจะเป็นช่วงที่ทางศูนย์เองโชว์รูมเองเริ่มทยอยปล่อยรถป้ายแดง ลูกค้าก็กำลังหาร้าน wrap ร้านเคลือบฟิล์มใสกันรอยอยู่พอดี เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมาไขคำตอบกันครับว่าทำไมแต่ละร้านเนี่ยมีราคาเคลือบฟิล์มใสเนี่ยตั้งแต่ 20,000 ยัน 200,000 เลย ซึ่งวันนี้เราได้รวบรวมและสรุปมาทั้งหมดถึง 5 หัวข้อครับที่ทำให้ราคาของการ wrap ใสกันรอยเนี่ยมี range ที่ค่อนข้างแตกต่างกันมาก ซึ่งอย่างแรกเลยนะครับก็คือวัสดุฟิล์มเนี่ยเป็นชนิดไหน ส่วนอย่างที่ 2 ก็คือยี่ห้อครับแบรนด์ว่าแบรนด์ที่ติดตั้งไปเนี่ยเป็นของแบรนด์ไหนแบรนด์อะไรประเทศอะไร แล้วก็อย่างที่3ครับก็คือการเคลือบผิวหรือว่าการเตรียมผิวก่อนติดตั้งเนี่ยเขามีบริการหรือว่า service อะไรก่อนที่จะติดตั้งฟิล์มใสไหมอย่างที่4ครับก็คือการติดตั้งเนี่ยติดตั้งแบบใช้ซอฟต์แวร์มาเก็บมุมเทคนิคเนี่ยสวยงามขนาดไหน ส่วนอย่างสุดท้ายครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการบริการหลังการขายนั่นเองครับก็เป็นอีกสาเหตุหลักที่ไม่ควรมองข้ามนั่นเองครับมาเริ่มกันในส่วนของหัวข้อที่1นะครับก็คือวัสดุที่ใช้ wrap ฟิล์มใสมีอะไรบ้างเหมือนฟิล์มเปลี่ยนสีกันรอยรถยนต์เลยครับก็จะมี PVC PET TPH TPU ที่เคยกล่าวไปเมื่อ EP สักครู่เลยนะครับถ้ายังไงจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะตรงนี้นะครับเผื่อท่านใดอยากได้รับความรู้เกี่ยวกับฟิล์มสีนะฮะซึ่งวัสดุในการ wrap ฟิล์มใสกันรอยนะครับก็จะมีอยู่หลักๆประมาณ 4 ชนิด ก็จะมี PVC TPH PU แล้วก็ TPU ครับซึ่ง PU กับ TPU เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยอาจจะมองว่าเหมือนกันหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วไม่คล้ายกันเลยครับคนละชนิดเลยครับซึ่ง PU เนี่ยจะดีกว่า TPH ขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังสู้ TPU ไม่ได้นั่นเองครับถ้ายังไงในส่วนของวิธีการดูว่าฟิล์ม PVC TPH TPU เป็นยังไงหรือว่าการ test คุณสมบัติเป็นยังไงเดี๋ยวมีโอกาสเราจะมาทำให้ดูกันครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะฮะต่อมานะครับก็จะมีชนิดของฟิล์มใสอีกว่าเป็นฟิล์มใสกันรอยประเภทไหนก็จะมีตั้งแต่ฟิล์มใสแบบ clear คือใสกันรอยปกติส่วนฟิล์มใสด้านเป็นฟิล์มใสที่ลงบนตัวถังจะเปลี่ยนจากสีเงาเนี่ยเป็นสีด้านตัวนี้ก็จะราคาขยับขึ้นมานิดนึงแล้วก็จะเป็น Dazzling True Color ก็จะเป็นฟิล์มใสชนิดที่มีประกายก็จะมีตั้งแต่ประกายเขียวประกายทองประกายแดงซึ่งการลงฟิล์มประเภทนี้เนี่ยครับยังคงสีเดิมของตัวรถยนต์อยู่แต่แค่จะมีเอฟเฟกต์อ่อนๆต่อมานะครับหัวข้อที่ 2 ก็คือยี่ห้อนั่นเองครับยี่ห้อของฟิล์มเนี่ยมีผลต่ออะไรมีผลแน่นอนครับเพราะว่าฟิล์มที่เราใช้อยู่เนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยมากกว่า 3 ปีจนถึง 10 ปีเลยเพราะฉะนั้นการรับประกันของตัวเนื้อฟิล์มเองเนี่ยก็ควรจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าบริษัทนั้นแบรนด์นั้นเนี่ยมีการรับประกันอย่างไรแล้วก็คุณภาพของฟิล์มเนี่ยเป็นอย่างไรและที่สำคัญครับก็คือเงื่อนไขการเคลมเนี่ยยุ่งยากไหมแล้วก็การรับประกันเนี่ยกี่ปีแต่ทั้งนี้ครับหลังจากที่ทุกท่านเนี่ยเลือกแบรนด์ของฟิล์มที่ต้องการติดตั้งแล้วเนี่ยสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามก็คือความน่าเชื่อถือของร้านครับควรจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าร้านดังกล่าวครับไม่ได้แอบอ้างและนำฟิล์มของแบรนด์อื่นมาติดแทนแบรนด์ที่ลูกค้าต้องการนั่นเองครับเพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือของร้านก็สำคัญไม่แพ้กันครับส่วนต่อไปนะครับก็คือการเตรียมผิวครับการเตรียมผิวเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ขัดเคลือบเงา แล้วก็ขัดแว็กขัดลบรอย ซึ่งทั้งนี้นะฮะอาจจะขึ้นอยู่กับแพ็กเกจของทางร้าน อาจจะจัดไว้ว่าเพิ่มอีกเท่านี้ขัดลบรอยให้เพิ่มอีกเท่านี้ขัดเงาให้ก่อนที่จะลงตัวฟิล์มนั่นเองฮะซึ่งแพ็กเกจที่เห็นได้บ่อยนะครับก็คือการลงเซรามิกหรือว่าเคลือบแก้วก่อนที่จะติดตั้งฟิล์มใสนะครับเพื่อที่จะทำให้ฟิล์มที่ติดไปเนี่ยมีความเงาแล้วก็ฉ่ำกว่าการลงฟิล์มปกตินะฮะซึ่งจริง ๆ แล้วนะครับเคลือบเซรามิกก่อนติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเนี่ยก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเช่นกันครับซึ่งในโอกาสต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงกันใน EP หน้านะฮะส่วนหัวข้อที่4ครับก็คือรูปแบบการติดตั้งครับว่าจะติดตั้งแบบคอมพิวเตอร์หรือว่าติดตั้งแบบ hand cut ซึ่งการติดตั้งแบบคอมพิวเตอร์นะครับก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียครับข้อดีของมันก็คือ 1 รวดเร็วประหยัดเวลา แล้วก็ลดการใช้คัตเตอร์ให้น้อยที่สุด แต่ว่าข้อเสียก็มีเช่นกันครับหากซอฟต์แวร์ของทางร้านเนี่ยไม่ตรงหรือว่าคลาดเคลื่อน หรือไม่ได้รับการอัปเดต ตัวแบบที่ติดตั้งไปเนี่ยก็อาจจะมีช่องว่าง หรือว่าติดตั้งแล้วเก็บไม่ครบเก็บไม่เต็ม ทั้งนี้ก็จะขึ้นอยู่กับซอฟต์แวร์อีกเช่นกันว่าซอฟต์แวร์เนี่ยทำมาดีหรือไม่ดี ส่วนการติดตั้งแบบ hand cut ครับก็จะขึ้นอยู่กับว่าแต่ละร้านเนี่ยมีความชำนาญในการลงคัตเตอร์ดีหรือไม่ดี ถ้าเกิดไม่ชำนาญนะฮะก็อาจจะมีการตัดไม่ตรงหรือว่าเก็บเข้าขอบไม่สวยงามนั่นเองครับส่วนสุดท้ายครับก็คือส่วนที่5นะฮะการบริการหลังการขาย หลังจากที่เข้าใช้บริการแล้วเนี่ยแต่ละร้านเนี่ยมีการดูแลลูกค้าอย่างไร ติดตั้งไปแล้วเนี่ยเด้งหลุดมีการรับผิดชอบยังไงดูแลยังไง อย่างถ้าเป็นทางร้านของ Wraptor Thailand นะครับเราดูแลงานติดตั้งตลอดการใช้งานเลยครับเราก็จะมีการติดตามงานตลอดทั้งปีครับจนกระทั่งลูกค้าลืมไปแล้วว่าติดตั้งกับเราเราก็จะมีการ follow อยู่ตลอดทุกปีครับว่าติดตั้งไปแล้วเนี่ยมีตรงไหนเป็นยังไงบ้างนำรถเข้ามาให้เรา service แล้วก็พร้อมดูและตรวจสอบให้ตลอดการใช้งานเลยครับครับผมสำหรับสาเหตุที่ราคา wrap เนี่ยฮะฟิล์มใสนะครับที่มีหลากหลายราคามากเหลือเกิน สรุปได้หลักๆ 5 ปัจจัยนั่นเองครับหรือหากเพื่อนๆหรือพี่ๆคนไหนนะฮะมีสาเหตุอื่นๆ ที่นอกเหนือจากนี้ก็มาแบ่งปันพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ใหม่ๆนะครับสำหรับช่อง Wraptor Thailand ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ